ผมเรียนกับพี่น้องว่า เผด็จการทั้งโลก การสืบทอดอำนาจกันทั้งโลก ความอยุติธรรมทั้งโลก ไปด้วยประชาชนไม่เคยไปด้วยศาลใดๆทั้งสิ้นตั้งแต่โลกนี้ตั้งมาครับพี่น้องที่รักหลาย
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับประเด็นร้อนแรงที่หลายๆคนจับตามองนะคะเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาภายหลังมีผลคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่มีมติเสียงข้างมากชี้ปมกรณีวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ายังไม่ครบ แปด ปีโดยให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อรัฐธรรมนูญประกาศใช้ขึ้นนั้นค่ะที่บริเวณแยกราชประสงค์นะคะด้านหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ กลุ่มคณะหลอมรวมประชาชนนำโดยนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขานะคะและก็นายจตุพรพรหมพันธ์ทำกิจกรรมหยุดสามปหยุดรัฐประหารนับหนึ่งประเทศไทยซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเริ่มจัดขึ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะโดยบรรยากาศมีการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ชุมนุมตามเวลานัดหมายและได้มีการตั้งเวทีบนรถเครื่องเสียงและเปิดเพลงก่อนจะมีการเปิดเสียงถ่ายทอดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญพร้อมกับมีการติดป้ายหยุดอำนาจสามปเพื่อนับหนึ่งประเทศไทยบริเวณสะพานลอยและโดยรอบนะคะขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ลุมพินีได้ลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่เข้ามาตรวจตราและเขียนใบสั่งให้กับรถของทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาจอดขวางการจราจรในบริเวณนี้ในข้อหาฝ่าฝืนจอดรถในที่ห้ามจอดและทำให้กีดขวางการจราจรไปหนึ่งช่องทางเนื่องจากอยู่นอกเหนือในการขอใช้พื้นที่ในการทำกิจกรรมค่ะโดยทางกลุ่มผู้ชุมนุมคณะหลอมรวมประชาชนมีการขอใช้พื้นที่บริเวณแยกราชประสงค์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันนี้นะคะโดยนายจตุพรพรหมพันธ์และนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาเนี่ยนะคะได้เดินทางมาถึงแยกราชประสงค์และแถลงจุดยืนการชุมนุมโดยนายจตุพรกล่าวขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์รอดเพื่อประชาชนจะได้แสดงพลังในการเคลื่อนไหวเพราะว่าพลเอกประยุทธ์จะต้องลงจากตำแหน่งด้วยพลังของประชาชนไม่ใช่ลงจากตำแหน่งเพราะศาลรัฐธรรมนูญค่ะเชื่อว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวจะทำให้ประชาชนออกมาแสดงพลังมากขึ้นค่ะย้ำว่าภารกิจของคณะหลอมรวมคือหยุดสามปหยุดการรัฐประหารและหยุดการสืบทอดอำนาจโดยนายจตุพรเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าพลเอกประยุทธ์จะแพ้อย่างถล่มทลายค่ะด้านทนายนกเขาเนี่ยนะคะก็กล่าวว่าวันนี้มีความชัดเจนทางการเมืองว่าอำนาจการเมืองที่โตมาจากการรัฐประหารแล้วออกกฎหมายเองกำหนดกติกาเองและผู้ตัดสินมาจากอำนาจของคสช.
วันนี้ชัดเจนว่าอำนาจอธิปไตยได้แยกออกจากอำนาจการเมือง กลุ่มทุนและต่างชาติ เชื่อว่าหลังจากนี้จะมีการเผชิญหน้าและกำจัดอำนาจสามปอให้เสร็จภายใน สิบ ปีนะคะ ทั้งนี้นายจตุพรนะคะได้ประกาศนัดหมายมวลชนเพื่อหารือการแนวทางการเคลื่อนไหวหลังจากนี้นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคมเวลา สิบสามนาฬิกาที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาแยกคอกวัวค่ะขณะที่ทางด้านผู้ชุมนุมบนสกายวอล์กนะคะแยกปทุมวันได้ฟังคำตัดสินนายกตู่ได้ไปต่อต่างก็ตะโกนโห่ร้องพร้อมประกาศไม่ยอมรับในการตัดสินนะคะโดยแกนนำได้ประกาศนัดรวมตัวเพื่อชุมนุมในเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะทางด้านฝ้าของกลุ่มพรรคเพลงเพื่อราษฎรที่ปักหลักรอฟังคำวินิจฉัยตั้งแต่ช่วงบ่ายด้านหน้าศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่พอใจในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะขณะที่ผู้ชุมนุมบางรายได้ถือตะเกียงน้ำมันที่ยังไม่ได้จุดเดินเข้ามาหาสื่อมวลชนโดยระบุว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าประเทศจะยังคงอยู่ในยุคมืดต่อไปซึ่งหลังจากฟังคำวินิจฉัยเสร็จแล้วกลุ่มผู้ทำกิจกรรมทั้งหมดก็จะแยกย้ายการเดินทางมุ่งหน้าไปรวมตัวกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่บริเวณสกายวอล์กปทุมวันและการชุมนุมบริเวณแยกราชประสงค์ต่อไปนะคะขณะที่แกนนำกลุ่มราษฎรได้อ่านแถลงการราษฎรและเครือข่ายโดยมีใจความว่าไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในการต่ออายุให้แก่รัฐบาลนี้เนื่องด้วยสถานะความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาย่อมขาดสิ้นลงแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะจึงขอประกาศยืนยันท่ามกลางพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่านับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกประยุทธ์ได้มีสถานะเป็นนายกเถื่อนเป็นนายกนอกรัฐธรรมนูญอย่างสมบูรณ์และคณะรัฐมนตรีที่ขึ้นต่อนายกเถื่อนย่อมมีสถานะเป็นคณะรัฐมนตรีนอกกฎหมายมิใช่คณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ประการใดค่ะการใช้อำนาจการดำเนินนโยบายประกาศหรือคำสั่งใดๆของคณะรัฐมนตรีชุดนี้ย่อมเป็นการปราศจากอำนาจรองรับตามกฎหมายเหล่าราษฎรขอปฏิเสธความชอบธรรมในอำนาจทั้งปวงของคณะรัฐบาลชุดนี้ค่ะทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการไม่ยอมรับนะคะสถานะของนายกรัฐมนตรีกลุ่มราษฎรจึงขอเชิญชวนประชาชนผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบอำนาจนิยมทุกท่านทุกช่วงวัยทุกจังหวัดทุกความคิดความเชื่อร่วมกันสวมชุดดำทั้งแผ่นดินเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดตุลาคมนี้เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่ระบบการเมืองและอนาคตของสังคมไทยภายใต้การบริหารของนายกเถื่อนผู้นี้และเป็นการแสดงออกโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อยืนยันว่าไม่มีแม้สักตารางนิ้วในแผ่นดินไทยที่ยอมรับระบอบชนชั้นนำอำนาจนิยมนี้อีกต่อไปในวันนี้แม้พลเอกประยุทธ์ยังอยู่ในอำนาจแต่กลุ่มราษฎรขอยืนยันแก่ประชาชนว่าในแผ่นดินนี้ไม่มีอำนาจใดใหญ่ยิ่งกว่าอำนาจแห่งกาลเวลาและประชาชนค่ะสำหรับการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณสกายวอล์กเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนายธนภัทรกาเพ็งหรือปูนทะลุฟ้าได้ประกาศนัดรวมตัวเพื่อทำกิจกรรมชุมนุมเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยกล่าวว่าวันนี้ถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกลุ่มราษฎรและแนวร่วมขอประกาศกิจกรรม พอกันที แปด ปีประยุทธ์ เวลา สิบหกนาฬิกาที่บริเวณเกาะพญาไทก่อนจะประกาศยุติกิจกรรมค่ะ